เดชบุญหนุนคำได้มาลามจนถึงที่ ก้าวขึ้นสู่เวทีไฟนีออนส่องหน้าขาวจ้าอลามแสง บนเวทีส่องแจงแสงส่องละอองสี ลัศมีแผ้วเผาทอแสงประลมไหล ภายในใจตันเตือนออกมายืนดอกว่าทา สาดสายตานอนลำแย้มโปยิ้มใส่พี่ชาย ขอโทษเด้อเจ้าอายผู้มาทัศนาการ ฟังผลงานชาวคณะก่อนสิดำเนินเรื่อง เสียงบอดีอภัยบาง อภัยนางผู้ลองแอว เสียงบ่แจววาดบ่ให้ อภัยข้าผู้ว่าก่อน ฟังเด้อพอ ฟังให้มันสอดแจงสิหูบอลละเบานา เข้มหรือจางผู้ฟังมัก จังค่อยตีชมไว้ จาละไหนแต่เพียงนี้ดีบ่ดีให้คอยเบิ่ง ให้ใส่เลิงคือจังน้ำจะเลื่อนขึ้นผู้สุคน พี่น้องเอ๋ย สิบนิ้วย่อวันท้านอมเปรียบแล้วคือยาหอมแฟนมาลอมจนแน่นอังแฟนๆรอคอยฟังคำผุนในมือนี้นิทานจีเขาใส่ก่อน โตของฉันมีน้ำว่าแววตา
ตัวของผมเองมีนามว่าวีรพงษ์
ส่วนพระโตผมนี่มีน้ำว่าวิรพล พ่อครับ ลูกๆไหวครับพ่อ
แวววายจะพอ
ผมไหวครับพ่อ
ความสุขจงมีแก่ลูกของพ่อทุกคน
คือจังสี่ดอกครับพ่อ ลูกมาหาพ่อมื้อนี้อยากหู้อาการอีเมเฮาสันดอกครับพ่อ
แม่นจ้ะ
โอ้ยอาการของแม่เจ้าลูกหลา พ่อน่ะเป็นห่วงนอนเมื่อคืนน่ะก็จมเก็บหัวปวดท้องนอนเสด็จเสด็จสามมือดีสี่มือไข่บ่มีได้สวงเศร้า หมอหวานหมอยาทางใดว่าดีพอกะพาไปรักษาเบิดกะบ่สวงบ่เศร้าจักเทียจักเป็นจะได้แม่ของเจ้าก็ได้
ห่วยพอเจ้าคือว่าให้ไอ้ขอดไปหาหมอมาป่วยอีแม่มันเล่าได้มาบ่หมอหมาหั่นน่ะ
โอ้ยบอกขอดจักมันสิเฝ้านะแม่มันบอกขอดก็ได้
อ๋อ เจ้าอย่าสิเว้าจังสั้น
เป็นจังไดไอ้าย
เอ็ม
ว่าไงครับไอ้
แต่มือนั้นเขาแยกทางกันไปหาหมอตัวได้หมอมาบ่เอ็ม
ผมไปหามาได้แล้วครับไอ้ขวด
ได้หมอมาแล้ว
แม่นครับไอ้
ได้หมอยังล่ะได้หมอยังอะ
หมอแค้นครับ
หมอแค้นพะนะ
หมอแค้น
เอ็มเอ้ยแต่อีเมลแล้วนอนอยู่เราหายใจมันก็ยังยากอยู่เสียวมาอย่างหมอแค้นอีเมลเราโปบ่ได้
ว่าหมอแค้นจังสัน
คุณพ่อครับ ถ้าคุณหมอที่ผมหามานะฮะได้มาแตะตัวอีเมลปั๊บเดียวแค่นั้นแหละพอ รับรองว่าเรานอนอยู่ซื้อแล้วลุกขึ้นมาเดินดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ
ไม่ เฝ้าไปมาทำไมขอด
เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ
แม่นหมอหยังเดี๋ยวนี้ไอ้ขอด
หมอลำสิ่งเว้ย
โอ้ย ไปอยู่กับหมอแค้นเจ้าคนน่ะให้ไปหาหมอมาปัวอีแม่ไปเอาหมอลำหมอแค้นมาจะไม่ใช่บ่ได้ดำบ่ได้แดงจะคนวันนี้แม่
เอา
ว่าเป็นผู้ใหญ่จะคน
ก็คือว่า
เศร้าก่อนครับไอ้ขอดกับเศร้าก่อนไอ้กอลีกับเศร้าก่อน
ยังอีกคน
ตอนนี้นั่นเฮาต้องคิดก่อนว่าเงินค้ำกำแก้วที่เฮามีอยู่นี่ เฮาสิเอาใส่ไหมมารักษาอีเมเฮามันใกล้สิหมดแล้วดีมันบ่แวว
เงินของแววก็สิเบิดแล้วจ้า
แม่นแล้วพอเงินของกันนิกากับไอ้บุภากับเบิร์ดแล้วเด้พอ
เรื่องนี้บ่ต้องเป็นห่วงลูกหล่ะ พ่อน่ะนอนคิดนอนอ่านหลายมือแล้ว เฮายังมีหน้าอยู่50ไร่ พ่อว่าสิแบ่งขายจัก5ไร่เพื่อสิได้เงินมารักษาแม่ของเจ้า ลูกๆทุกคนอาจจะเห็นดีน้ำพอบ่
ถ้าพอวังจะสั่นพงก็เห็นดีน้ำครับพอ
แววก็เห็นดีน้ำจ้า
เห็นดีน้ำอยู่ครับพอ
เห็นดีน้ำพออยู่ไหมลูก
Do stop
ไม่ยังหรอขอด
understand
มันหยังอีกแล้วนี่
พอร์ตไม่เห็นด้วย
เป็นยังก็บ่เห็นดีน้ำพอนะขอด
พอ หน้าเขามีจักไร
หน้าเฮามีอยู่50ไร่ขอด
50 ไร เจ้าสิขายจักไรเอา
พอสิขายจักหาไรพอได้เงินรักษาแม่เจ้าซะได้ขอด
เอ้ยเปียกจักบาทว่า
โอ้ยพอได้หัน
ใจเย็นๆเลย
เจ้าคือจะมาขายเบิดเลยขายเบิดเลย
โอ้ยขายบ่สู้เสาใส่กินเดี๋ยวนี้
ไอ้ขอด
ยัง
จะไม่เจ้าบ่เว้าบ่มีความคิดความอ่านหยังหนอ
ว่าแล้วไหนเอ่ย
เขาคิดแบบไหน
คันเฮาขายเบิดแล้วเฮาเสียวหยังเฮ็ดกินเจ้าคือบ่ฉีดบ้างแน่
กอลี่สิจงไว้ให้ยังอ้ายขี้ข้านเฮ็ดขี้ข้านเฮ็ดขี้ข้านทำ
นี่หยัง ก็แม่นแล้วเจ้าขี้ข้านเนาะ
เอาล่ะลูกหล่ะ บ่ต้องเถียงกันเอาตามที่พ่อว่าให้คอดไปหาหมอหวานหมอยามารักษาแม่ของเจ้า ส่วนพ่อกับพงกับพจน์น่ะสิออกไปแทกทีให้ทีหน้าเพื่อสิขายให้เพิ่น ส่วนแววตาบุพภากนิกาวราพรให้พวกเจ้าน่ะไปดูแลแม่เจ้าเด้อลูกเด้อ
จ้าพ่อ
เอาล่ะลูกไปแยกย้ายตามพ่อว่าลูก
หาอะไรอีหลีนะ ให้หาอะไรนะ
ให้ได้หมอดีๆเด้อไอ้
คนสิจาเหียมขอน้อม ปนมวอนขมาต่อ10 นิ้วเหียมขมาขอ กราบขอบคุณแฟนทุกท่านที่ยังตั้งดอกต่อเหียม เดินทางมาขาอ่อนเปียแม่นล่าเมื่อยก็ยอมอด ย้อนอยากให้แฟนฟังมวลสุคนสมเงินจาง
นี่เบิ้งของแท้ตัวนี้ขอด
เดินทางมาหลายบานแม่นอดนอนมาหลายวัน ใจยังตั้งอยากลำสู่
ใจสิขาดน้ำว่ะ
ผู้ฟังเอ้ย ไปลำใสเท้าก็อยากมีหมู่อยากเป็นพี่และน้องขอกินข้าวดอกห่วมพา
ให้กินข้าวนั้น ด้อมือเสาเด้อ
อยากเป็นหลานของแม่ป้ายามไปมาหาแว อยากขอเป็นลูกสายแม่หามาลำเถื่อนาพอได้ไปพักเศร้า คิดเห็นเด้คิดเห็นแฟนเคยเว้า อย่าลืมกันนอเฮา ยามแฟนเว้าใจสดชื่น ในศาสตร์นี้ลูกบ่ลืม สิขอเก็บระลึกไว้ ในใจเท้า เจอบ่ ลืม โอ้ยพระคุณ ล้น
โอ้ยใครอยู่เว้ย